สวัสดีค่ะ พบเจอกันนะคะ เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะคะสำหรับบ้านเรียนดีครูปิ่นนะคะ วันนี้ครูปิ่นก็จะมานำเสนอข้อสอบคณิตศาสตร์สำหรับสอบเข้าม.1 นะคะมาลองดูกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะกและขอทำงานแล้วเสร็จนะคะ ใช้เวลา 5 วัน ถ้ากทำงานคนเดียวเนี่ยแล้วเสร็จ 15 วัน ขอทำงานแล้วเสร็จกี่วันหลายๆคนงงอะไรแล้วเสร็จนะคะง่ายๆคือกและขอเขาช่วยกันทำงานเนี่ยถ้าเขาช่วยกันเขาทำงานเสร็จเนี่ยภายในเวลาแค่5วันเอง แต่กเนี่ยถ้าเขาทำงานคนเดียวเนี่ยเขาจะทำงาน1งานเสร็จภายใน15วัน นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการถามก็คือต้องการรู้เหมือนกันว่าแล้วถ้าขอเนี่ย เขาทำงานคนเดียวนะเขาจะทำงานเสร็จภายในกี่วันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูปิ่นต้องการรู้อันดับแรกนั่นก็คือครูปิ่นต้องการรู้ว่าแล้วใน1วันเนี่ยกขอ ทำงานได้เท่าไหร่ ใน1วันเนี่ยกคนเดียวทำงานได้เท่าไหร่ ใน1วันเนี่ยขอคนเดียวทำงานได้เท่าไหร่เราหาได้ไหมเราหาได้จากสิ่งที่โจทย์กำหนดตามนี้เลยนะลูกนะมาดู นะคะ ก กับขอ นะคะทำงานกี่วัน ทำงาน5วัน ได้1งาน นะคะกขอทำงาน5วันได้1งาน เพราะฉะนั้นครูปิ่นบอกว่าอะไรอยากทราบอะไรครูปิ่นอยากทราบว่าถ้าเกิดเขาทำงาน1วันเนี่ย เขาทำงานได้เท่าไหร่ใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางเลยใช่ไหมลูกนะคะการที่บัญญัติไตรยางก็คือเขาจะทำงานได้เศษ1ส่วน5งาน นะคะเศษ1ส่วน5ของงาน นะคะ1งานใช้เวลา5วันเพราะฉะนั้นถ้าเขาทำแค่1วันเขาจะทำงานได้เท่าไหร่นั่นคือทำได้เศษ1ส่วน5ของงานทั้งหมดนะคะได้ทำได้เศษ1ส่วน5ของงานทั้งหมด นี่คือสิ่งที่ครูปิ่นทราบแล้วก็คือกขอทำงานร่วมกัน1วันทำได้1ส่วน5ของงานมาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดอีกอย่างนึงก็คือก ทำงานเท่าไหร่ลูกกเนี่ยทำงานคนเดียว15วัน นะคะได้งาน ได้1งาน ได้1งานนะคะเพราะฉะนั้นก ต้องการรู้ว่ากทำงาน1วัน ได้เท่าไหร่ได้งานเท่าไหร่นั่นคือที่บัญญัติไตรยางก็ได้1ส่วน15ของ งาน นะคะครูปิ่นทราบแล้วไก่นะคะกกับขอเขาทำงาน1วันเขาได้เศษ1ส่วน5ของงานนะคะส่วนกคนเดียวเนี่ยทำงาน1วันเขาได้เศษ1ส่วน15ของงานคนสุดท้ายที่ครูปิ่นต้องการทราบคือขอโจทย์ไม่กำหนดอะไรของขอมาให้เลยนะคะแต่ครูปิ่นทราบได้ไหมครูปิ่นทราบได้ ต้องการรู้ว่าขอเนี่ย1วันขอ1วันเนี่ยทำงาน ได้เท่าไหร่ ครูปิ่นทำยังไง ครูปิ่นก็จะเอา1วัน ของกบวกขลบด้วย 1 วันของอะไร ของก 1 วันของกกับขลบด้วย 1 วันของกที่ทำได้หลักการง่ายๆคือ 2 คนรวมกันทำงานได้เท่านี้ 1 คนในที่นี้คือก วันเดียวเขาทำได้เท่านี้เพราะฉะนั้นงานที่เหลือก็เป็นของใครลูกเป็นใครทำงานที่เหลือก็คือเป็นขอไข่ทำนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นครูก็จะได้ว่าเพราะฉะนั้นขอเนี่ย ทำงาน 1 วัน ได้งานนั่นก็คือเอาอะไรลบกันเอางานที่กกับขอทำใน1วันคือ1ส่วน5ลบด้วยงานที่กไก่ทำ1วันนั่นก็คือ1ส่วน15การลบเศษส่วนลืมหรือยังเอ่ยยังนะการลบเศษส่วนเราเจอในม.5 ป.5 นะคะต้องหาอะไร ต้องทำอะไรให้เท่ากันก่อนถึงจะลบกันได้ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนโดยการหาครนในที่นี้หาครนระหว่าง5กับ15ได้เท่าไหร่ลูกได้เท่ากับ15ถูกไหม นะคะได้เท่ากับ15เพราะฉะนั้น5 1ส่วน15เราต้องทำอะไรมาแล้วส่วนเราได้15แล้วแต่1ส่วน5ต้องทำให้5เป็น15ทำยังไงคูณด้วย3คูณที่ข้างล่างอย่างเดียวได้ไหมที่ตัวส่วนอย่างเดียวได้ไหมไม่ได้ต้องคูณตัวเศษด้วยนะคะก็จะได้ออกมาเป็น3นะคะส่วน15ลบด้วย1ส่วน15ได้เท่าไหร่ลูกได้ออกมาเป็น2ส่วน15ของงานนะครูปิ่นทราบแล้วนะคะได้ความจริงเข้ามาแล้ว ขอไข่ทำงาน1วันได้2ส่วน15ของงานเพราะฉะนั้น ถ้าเขาทำ1งานเลยล่ะทำให้เสร็จเลยล่ะเขาจะใช้เวลากี่วันเพราะฉะนั้นก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยลูกขอไข่ ทำงาน นะคะขอไข่ทำงาน2ส่วน15ของงาน ใช้เวลากี่วัน ใช้เวลา1วัน1วันนะเพราะฉะนั้นขอไข่ทำงาน1งานจะใช้เวลากี่วันนั่นก็คือ1นะคะหารด้วย2ส่วน15 1หารด้วย2ส่วน15ตัวหารตัวตั้งเป็น1ตัวหารเป็น2ส่วน15ซึ่งเป็นเศษส่วนหลักการหารเศษส่วนทำยังไงลูกทำยังไงเอ่ยทำโดยการกลับเศษเป็นส่วนแล้วย้ายขึ้นมา คูณกลับเศษเป็นส่วนแล้วย้ายขึ้นมาคูณนั่นก็คือ1จากหารเปลี่ยนเป็นคูณด้วยอะไร15ส่วน2นั่นก็คือกลับเศษเป็นส่วนจาก2ส่วน15กลายเป็น15ส่วน2ถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นจะได้ออกมาเป็น15ส่วน2นะ15หารด้วย2ได้เป็น 7.5 วัน นะคะเพราะฉะนั้น นะคะเพราะฉะนั้นขอไข่ ทำงานแล้วเสร็จ1งานทำคนเดียวเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ลูก7วันครึ่ง 7.5 คือ7วันครึ่งนั่นคือ7วันกับอีกครึ่งวันนะคะเพราะฉะนั้น ขอไข่ ทำงาน แล้วเสร็จ นะคะใช้ เวลา7วัน ครึ่งนะคะ7วันครึ่งหรือนั่นก็คือเท่าไหร่ 7.5 วันนั่นเองนะคะ 7.5 วันนั่นเองง่ายไหม ง่ายไหมเอ่ยง่ายมากเลยนะคะวันนี้ฝากไว้1โจทย์นะคะแล้วจะเจอกันเรื่อยๆนะคะ บอกหลักการไว้นะคะน้องๆป.6 หลายคนบ่นโอดครวญยากเหลือเกินฉันไม่เคยเจอโจทย์พวกนี้เลยเวลาเรียนฉันไม่เคยเรียนเรากำลังโกหกตัวเองเห็นไหม เรื่องนี้เป็นเรื่องของการอะไรนะคะมันมีความรู้ในเรื่องการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะเราจะเจอการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เยอะมากสำหรับป.6 นะคะในเรื่องของอัตราส่วนนะคะและสิ่งที่ใช้อีกนั่นคือในเรื่องของเศษส่วนก็เจอในป.5 เราเจอมาหมดแล้วเราเรียนมาหมดแล้วเพียงแต่อะไรลูกเราเอามาประยุกต์ไม่ได้นะคะโจทย์ของป.6 ความยากอยู่ที่โจทย์มันเป็นโจทย์ที่ต้องวิเคราะห์มันเป็นโจทย์ที่ต้องตีความเพราะฉะนั้นทุกคนต้อง ฝึกฝนการทำโจทย์นะคะค่อยๆฝึกใช้เวลากับมันเยอะๆนะคะค่อยๆทำนะคะแล้วค่อยพอเข้าใจมากขึ้นนะคะเคยชินกับมันมากขึ้นแล้วค่อยเร่งความเร็วไม่จำเป็นต้องทำอย่างรวดเร็วนะทำเยอะได้เยอะนะคะทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยนะคะพันข้อร้อยข้อพันข้อทำไปเถอะนะคะวันนี้ครูปิ่นก็ฝากไว้สำหรับโจทย์ในวันนี้แค่นี้ก่อนอันนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวจะเจอโจทย์ที่ซับซ้อน